ดีครับ หนูชื่อรวยรวย หนูรวยรวยเป็นพิทบู พิทบูแบรนด็อก สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ เป็นหมาขี้ดื้อนะคะพี่น้อง หมาขี้เหลน หมาดื้อหมาดื้อ หมาดื้อ รวยรวย วาย รวยว้าย เห่าด้วยมีครูนั่นนะคะมีเห่าด้วยรวยรวย รวยรวย สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อนนะ สวัสดีครับสวัสดีครับ ว้าย จะงาบแม่อย่างเดียวเลยสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โตมันจะดุลายมากๆเลยนะคะ แขวคมขนาดนะคะอายุประมาณ2 เดือนเศษๆนะคะ เป็นลูกครึ่งครึ่งอุบล ครึ่งมหาสารคาม สวัสดีครับ อ้อง เรื่อยๆเรื่อยๆแม่เพิ่นก็จะนักประมาณ75โลนะคะพ่อเพิ่นก็จะนัก95โลนะคะเพิ่นเป็น พิทบูพันธุ์ใหญ่นะคะ เรื่อยๆอันนี้ขนาดว่า2 เดือนเศษๆนะคะ มันก็ยังตัวใหญ่ปานนี้นะคะ อันนี้เรื่อยๆมานี่มา มาเร็วๆมาดูความน่ารักของพิทบูน้อยกันเอาไปนู่นไปนู่นไปนู่นไปเร็วๆ ไปเพิ่นมักอยู่น้ำคนนะคะ มักกัด มักหยอกนะคะ เรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆอย่าดื้ออย่าดื้อ แม่เจ็บหมดแล้วแม่เจ็บหมดแล้วสวัสดีครับก่อนนั่งเฉยๆก่อนไม่ยอมนั่งเฉยๆเลยดูดิอ๋ออย่ากัดซอยแม่ นั่งเฉยๆก่อน นั่งเฉยๆก่อน เร็วๆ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  สวัสดีครับท่านผู้ชมก่อนสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนเร็วๆสวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับมองเห็นเจ้าของในกระจกเลยนะคะพี่น้อง เรื่อยๆเพิ่นมักเหรียญหนามนะคะ มักตาเพิ่นเอามาที่แรกก็จะเป็นสีฟ้านะคะ แล้วนะรวยๆถ่ายรูปก่อนรวยๆพิทบูน้อยเร็วๆถ่ายรูปก่อน หันหน้ามากล้องเร็ว หันหน้ามากล้องเร็ว รวยๆรวยๆรวยๆบกล้าลงนะคะพี่น้อง <laughs> ยานโตขึ้นกันรวยๆสวัสดีครับก่อน รวยๆ อยากลงแล้วอยากลงแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็เจอกันซ้ำนี้นะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะเพื่อนๆบ๊ายบายบ๊ายบายก่อนรวยๆ บ๊ายบายครับ